สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนเฮานะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพิมพารวยนะคะเมื่อนี้แอดได้พาพ่อแม่พี่น้องมาที่ บ้านของพ่อเรียนนะคะ หรือว่าเซียนเรียนนะคะ ที่เพิ่นถูกหวยมาหลายๆงวดนะคะ กะเคยทำคลิปไปแล้วนะคะก่อนๆนั่นนะเนาะตอนต้นๆนะคะต้นๆนี้เลยนะคะ กะมื้อนี้ก็สิมาตามต่อเลือกโค้งสุดท้ายให้พ่อแม่พี่น้อง FC เฮาเนาะก็คือสรุปนะคะ ว่ายังได้ตัวเก่าอยู่บ่หรือมีตัวใหม่เพิ่มเติมขึ้นมาบ่หรือว่าจั่งใดนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้อง FC เฮาเอาไปพิจารณากันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ จะได้บ่พลาดการแจ้งเตือนของทางช่องพิมพ์พารวยกับเป็นกำลังใจให้ทางช่องได้หาคลิปดีๆ มาให้พ่อแม่พี่น้อง FC เฮาได้รับชมรับฟังกันต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวแอดพาพ่อแม่พี่น้อง FC เฮาไปคุยกับพ่อเรียนกันเลยเนาะค่ะเนาะ
สองสวัสดีครับพ่อเลี้ยงครับ
เออหวัดดีหวัดดี
สวัสดีค่ะ
เอาหวัดดี
มาติดตามโค้งสุดท้ายเด้เพราะว่าให้เรียกไปแล้วโค้งสุดท้ายเป็นจังไดฝันเว้าส่วนในเรื่องความฝันหลังจากที่ปล่อยเลขไปนี่เป็นจังไดเนี่ยฝันว่าจังไดเนี่ย
ไอ้ฝันมันแต่ได้เงินอยู่นี่แหละ
ฝันว่าจังไดเนี่ยเว้าสู่ฟังหน่อยเปียง
ก็ยังว่าฝันว่าเขาวานเอาขี้เหลาโทไปใส่ตุ้มกบ มันเขาดีเดิว่าซั่นใส่แล้วเลยไปนั่งสูบยาคือพ่อใหญ่นั่นนั่งอยู่นั่นล่ะ
ครับ
สูบยาว่าท่านได้เหมือนพ่อกอกไปไปพยายามถึงแล้วป่านนี้ว่าซั่นว่า ไปแล้วกบเขาตั้งเจ็ดตัวไงก็เลยว่าสิบ่เป็นเก้าเจ็ดว่าซั่นนี่คันเป็นลางเพราะว่าเลขเก่งมากทั้งนั้น
เป็นบนไปบ่ได้
บ่คันบ่แม่นซื้อเลขถึกแล้ว ซื้อก็ซื้อ
ซื้อตัวใดไว้แน่ซื้อน่ะ
ซื้อ664บ่กับ464บ่
664กับ464
464กับ664
เมื่อนั้นพอเรียนปล่อยตัวใดไป
ก็มี62 63บ่69บ่
เลขสามตัวไหมเลขสามตัวไหม
269บ่
362เดี๋ยวเรา
เออ 362อะไปจังซี่ล่ะ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวสิเท้าความให้เบิ่งครับ FC ครับว่าเท้าความว่าตัวใดแล้วก็ตัวใหม่มาตัวใดแล้วเพิ่นมาฝันแล้วนี่เพิ่นสิเน้นย้ำตัวใดเดี๋ยวถ้าเบิ่งครับ
แต่ว่าคันบ่แม่นเลขถูกแล้วก็มันสิเป็น97
โอ้คันฝันจังซี่แต่เก่าว่าได้กบได้หยังนี่ลางเทื่อก็น่าสิได้น่าเลขที่ถึงแล้ว
แม่น บาดนี้ คือว่ากบมันเข้าตุ้มเจ็ดตัว
ครับ
ได้มาแล้วนี่คือเฮา คันเฮาบ่ถืกเลขแล้วก็แสดงว่า มันสิเป็นไปตัวนั้น ถืกหลายงวดแล้ว
แต่จังว่าก็ถืกมาตลอดนั่นล่ะวะ
เลขเจ้าของเก่งนี่แหละ แต่ว่าบ่เว้าสู่ผู้ใดฟัง
โอ้ย เว้าสู่ได้แหม คาเทีย
ผมก็สิเว้านี่ล่ะ
ได้โชคได้ชัยนำเนาะ แต่ลางเทื่อก็ถือว่าเฮ็ดเอาบุญเฮานำนี่ล่ะ
คันมันเลขบ่ถืกแล้ว แสดงว่ามันสิเป็นตัวนั้นล่ะเลข
คันสมมุติว่าเลขบ่ถืกแล้วเนาะ
เออ
ก็สิเป็นตัวนี่ล่ะที่ตัวตีใหม่เนี่ย 97
เออ
ตีกบเป็นเก้า
เออ
แต่ว่ากบเจ็ดตัวนี่เด้ ตุ้มตีว่าตุ้ม
ห่วย บ่ตีหัวแล้วบ่แม่นแนวเอา กบก็ตีเป็นเก้าโลด
บ่
สิตีไปหลายๆ มันหลายตัว
มันหลายแล้ว ป้าเฮ็ดหลายแล้ว ตัวเฮ็ดแข็งๆ
คันมันบ่ออก 92 ก็ 97 ไป
สาม
นำ เพราะว่า
แต่ว่ามันสิเป็นเลขล่างตามเลขข่อยเก่ง เก้านี่มันอยู่หลักสิบ
ล่างก็ว่าลงล่าง
มันมีศูนย์ มีสอง มีสี่บ่ นี่ข่อยเขียนให้เจ้า 04 ที่แรกมา
ครับผม
แต่ว่า 24 อันหนึ่งข่อยบ่ได้เขียน ข่อยว่ามันหลายตัว
บัดนี้เกิดจากสาเหตุหยังบัดนี้คือเจ็ดคือสิบ่มาอยู่บน
เจ็ด
คือคิดว่าสิเป็น 79 เป็นล่าง
มันเป็นจังซี่ เจ็ดนี่ ตามเลขเก่งมันสิตายหลักสิบ
ครับ
ถ้ามันมาได้มันสิออก 78 ตัวเดียว ล่างก็ได้บนก็ได้มันสิมา โดยมากมันสิเป็นล่าง คันมันมา เจ็ดมันมาได้บน มาได้หลักร้อยกับหลักหน่วยอยู่
ครับ
เอามัก 67 แล้วก็แล้วแต่เจ้าสิมัก มันสิบ่มาอยู่หลักสิบคือเก่าได้ ตามเลขเก่งนี่นี่
ครับ เว้าตัวมั่นใจ เอ้า ว่าเฮามาเว้ากับเรื่องตัวมั่นใจ เว้าเรื่องตัวเน้นว่าตัวว่าแม่นตัวกัน ตัวมั่นใจน่าสิเป็นตัวใดนะ
หน่วยเว้าพื้นใจนี่มัก 64
โอ้ 64
เอามาจังได๋เลข 64 บัด
มันมาในตำราละ
โอ้ หมายถึงไอ้เลข 64 เป็นเลขคำนวณมันบ่
เลขคำนวณ
ใส่เลย 500 200,000 664 ใส่
มันมี 64 67
400,000
สองตัว
ถ้าไปว่ามันหลายใส่เท่านั้นล่ะ โอ้ มันหลาย ซื้อแล้วมันเป็นซื้อหลาย
คิดว่าศูนย์มันมายากๆ อยู่ คันมาก็อยู่หลักร้อยกับหลักหน่วยแหละ คันบ่เป็น 60
ครับ
แต่ว่าเอาหกเป็นมั่นใจ 100% เลย
เอา
เป็นหลักสิบ
หกมาเป็นหลักสิบ 100%
เออ ตาม
คันว่า เกณฑ์นี่ คันมาหกนี่เนาะ
เออ เจ้ามักตัวใดหาใส่เอา
โอ้ เป็นจังซั่น
ตัวมัน
ตัวเน้นเล่า ตัวเล่ามัก 64
เออ มัก 64 ใน
มัก 64 เลขนะ
เก่งมันมี 64 67 เท่านั้นล่ะ เพราะว่าเจ็ดมา มัน
64 กับ 67
จักสิมาอยู่หลักร้อย จักสิมาอยู่หลักหน่วย แต่ว่ามาหลักสิบว่ามาบ่ได้ อันมันออก 78 ไปโลด
64 กับ 67 นี่เฮาสิมาเปลี่ยนบนหรือเป็นล่างบัดนี้
บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว
เออ
ล่างมีหยังแน่บัดนี้ ล่างคิดว่า
ล่างนั่นเด้
มี 97 นี่บ่
เออ
กับ 4004 นี่
เออ มานี่ แต่ว่า 4 กับ 0 นี่มันสิเป็นบนกับล่างก็ได้ แต่ว่าเฮาบ่มั่นใจว่าต้องเอาไปใส่ คิดว่าอันสิบ่มา แต่คันมา 97 พุ่นละ มันสิหลายตัว 97 92 ไปจั่งซั่น มันสิมาล่าง
เอาแต่ตัวมั่นใจ อัน 62 นี่เด้บัด
62 นี่คิดว่าสิมาบนหั่นละ แต่ว่าแนวมันหลายตัว บอกไปหลายอันบ่
62 64 น่าสิเป็นบน
เออ คือจะ 64 นี่แหละ
ครับ
64 67 เนาะ สองตัวเนี่ย 66 เท่านี้ละบน
บนแม่นบ่
เออ
อันนี้
ล่าง ล่างก็สิเอา 97 เนาะ
ครับ
97 กับ 92
ครับ
อ่ะ เท่านี้
0440 เฮาเอาวะ
0440 คิดว่าสิบ่มา
คิดว่าสิบ่มา บ่ฝันเกี่ยว
บ่ฝันเกี่ยว
มิดจริง
มิดจริงๆ ขันมา มาส่งนี่เด็ด
ๆ บ่ โอ้
คือหลายๆ เสียเงินหลาย
ข้อยก็เชื่อเจ้าอยู่ดอกว่าเจ้าได้นำความฝันมาตลอดเนาะ ทั้งเก่งทั้งฝัน คันเก่งได้มาเนี่ยมาฝันประกอบแม่นโลด งวดใดก็ได้
งวดเก่งแล้วมัน งวดว่าได้ 6 เนาะ ไปนอน หลานว่า ตา ตา ว่าซั่น เห็ดดอกบักใหญ่ เอาบ่ ว่าซั่น ไม่เอาอยู่แล้ว สิเอาไปซุปซั่นดอก ไปเบิ่งดอกซ้ำเพีย เห็ดละโงกเหลืองแม่มันดอกใหญ่ <laughs> ไปเบิ่งแล้วมีบักหลาย มันมีแต่เห็ด ก็เลยว่า คันบ่มา 66 ซั่นเด้ คือว่าเฮ็ดแล้ว
อันนี้เลขหยังเนี่ย
66
66 บ่
เออ
เอาง่ายๆ ว่าเลขสิเล่นในส่วนของทั้งด้านบนนี่ก็มี 64
เออ
67 66
ตัวนี้
ให้ว่ามั่นใจว่า 6 มาหลัก 10 100 เปอร์เซ็นต์
100 เปอร์เซ็นต์ คันบ่มักก็เอา 60 ไปจั่งซั่นก็แล้วแต่
โอ้ ก็แล้วแต่ผู้ใดที่เอา คันบ่
60 มัก 62 ไปหั่น เพราะว่ามันหลายตัว
ครับ
เน้นคือเอาเน้น 6 อย่างเดียว
เอา บัดนี้ชัดเจนเนาะพ่อพี่น้องเนาะ วังหนึ่งเว้านี่ส่งสิหลายอยู่ บัดมาเขียนแท้ๆ บ่หลายเด้อบัดเด้อ เออ เว้าวังหนึ่งนี่ส่งหลายอยู่ เดี๋ยว บัดนี้ให้ทายจักบาทซะก่อนเด้อ บัดเด้อ เดี๋ยว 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 นี่ครับ อ่ะ เบิ่งกันชัดๆ ถืกบ่นี่ เขียนถืกบ่ครับนี่ ถืกบ่
ว่าสิบ่ถืกอยู่บ่
อ่ะ สรุปเด้อครับพ่อพี่น้องเด้อ ก็สำหรับในตัวเลขเซียนเรียนของวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 นะครับ บน เน้นมา 664
เออ
แล้วก็ 67 แล้วก็ 66 ครับ ในส่วนเลขล่างก็ 97 กับ 92 เท่านั้นเด้อพ่อพี่น้องเด้อ ชัดเจนเด้อพ่อพี่น้องครับ
ค่ะ อย่างที่พ่อแม่พี่น้อง FC เฮาได้เห็นพ่อเรียนสรุปให้แล้วเนาะค่ะเนาะ ก็เลขบ่หลายโตเนาะค่ะเนาะ ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ มักหรือบ่มักจั่งใดก็ใช้ดุลพินิจนะคะ แอดมีหน้าที่นำเสนอเพื่อพ่อแม่พี่น้องเอาไปพิจารณาลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อ หรือว่าสิเสี่ยงไว้ก็ได้ค่ะ ถ้ามักบ่มักตัวใดก็ตัดออกได้เด้อค่ะเด้อ เพราะว่าการลงทุนทุกอย่างเนาะค่ะ มีความเสี่ยงกันทั้งนั้นเนาะค่ะเนาะ ก็ใช้สติในการลงทุนนะคะ ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ จะได้บ่พลาดการแจ้งเตือนของทางช่องพิมพ์พารวยนะคะ กับเป็นกำลังใจให้ทางช่องได้หาคลิปดีๆ มาให้พ่อแม่พี่น้อง FC เฮาได้รับชมรับฟังกันต่อๆ ไปข้างหน้านะคะ ก็สำหรับคลิปนี้แอดก็สิขอจบคลิปและขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะคะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC เฮาโชคดีทุกๆ คนนะคะ ถูกหวยรวยเบอร์ทุกๆ คนนะคะ สวัสดีค่ะ